สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะสำหรับกราฟทองค่ะ แท่ง day นั้นจบเป็นเขียวนะคะ แท่ง day จบเป็นเขียวค่ะ เดี๋ยวเราไปย้อนดู time frame week ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ time frame week นั้นต้องบอกว่านะคะมีแรง sell มากนะคะ สมมุติว่ากราฟทองมีแรงขึ้นนะคะโค้ชแพมมองว่ากราฟทองน่าจะนะอย่างเก่งก็น่าจะไปที่ราคา สิบแปด นะคะ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ นั่นเอง ไปดูที่ time frame H เอ่อ day ก่อนเป็นเขียว เอช สี่ นะคะ เอช สี่ นั้นนะคะ เมื่อวานไปแตะ area แนวต้านราคา หนึ่งแปดแปดศูนย์ ค่ะ ไม่สามารถขึ้นต่อได้ตามที่โค้ชแพมวางแผนไว้นะคะทำให้เขากดราคาลงมาแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะขึ้นไป หนึ่งแปดแปดศูนย์ จะขึ้นต่อได้ไหม ถ้าขึ้นต่อได้อาจจะไปที่แนวต้านที่สอง แต่ว่าวันนี้โค้ชแพมก็จะยังเลือกแผน sell เหมือนเดิม เพราะจะเลือกหนึ่งตาม week นะคะ day มอง buy แต่ว่ายังไม่วางใจ day นะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเขามีแรงไม่มากพอก็จะขึ้นไม่ได้ อาจจะเป็นการวิ่งขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาเหมือนเดิมนะคะดังนั้นวันนี้ก็แพมวางแผนไว้ สอง จุดค่ะนะคะนั่นคือแนวต้านเมื่อวานนะคะ แปดสิบ นะคะจุดแรกนะคะในการมอง sell แล้วก็แนวต้านที่สองราคานะคะก็แพมมองว่าประมาณ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้า นะคะ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้า ถ้าขึ้นถึง area เนี้ยแล้วขึ้นต่อไม่ได้จะเล่นหน้า sell นะคะ เล่นหน้า sell เหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวรอกราฟแสดงก่อนรอให้กราฟวิ่งไปเลยลูกนะถึงต้านไหนยังไงเดี๋ยวช่วยบอกด้วยจะช่วยเข้า sell นะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองนะคะ ในส่วนของฝั่ง sell มอง sell สองจุดนี้ แต่ทั้งหมดจะให้กราฟแสดงนะคะ แล้วค่อยเข้าไปเล่นเนาะ รอชัดๆ จัดงามๆค่ะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ นะคะ ถ้าเขามีแรงมากพอก็จะลงมาถึง area แนวรับล่างนะคะ อย่างที่บอกไว้แนวรับแรกก็จะเป็น สี่สิบ นะคะ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็แนวรับต่อมาก็จะเป็นราคา ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า นั่นคือแนวรับ เอช สี่ ที่พวกแพมวางแผงไว้นะคะโอเค อัปเดตกราฟทองเช้านี้ และนี่คือแผนการเทรดของกราฟทองค่ะนะคะอ่าใน เอช สี่ นะคะ โอเค ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์ สัปดาห์ Non-Farm ค่ะนะผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็คือสัปดาห์ที่แล้วจะมีความผันผวนของกราฟสูงนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็จะเทรดง่ายแต่ วี ไอ พี ก็คือรอระบบเทรดเหมือนเดิมนะคะ รอเวลานะอาจจะเลือกช่วงในส่วนของนะคะ อาจจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาแบบนี้ก็จะดีนะคะ เช้าๆก็คือใครจะหาค่ากาแฟก็ต้องดูกราฟดีๆนะคะ ก็แพมอย่างที่บอกว่ารอชัดๆ จัดงามๆรอตรงระบบเทรดนะคะ ไม่ต้องรีบต้องร้อนค่ะ เงินไม่รีบเทรดเงินก็อยู่ในพอร์ตเรานะคะ เงินไม่วิ่งออกไปไหน แต่ถ้าตรงระบบเทรดเมื่อไหร่เราก็ต้องทำการเทรดนะคะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนี่คือการวางแผนเช้านี้ค่ะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไปนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนกับโค้ชแพมนะคะ ตั้งแต่คอร์สพื้นฐานทอง ห้า นาที แล้วก็คอร์ส private ค่ะทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชธนโรจน์ธนโรจน์สามเจ็ดสำหรับใครที่เริ่มต้นพื้นฐานเลยมีพื้นฐานเจอตัวนะคะ เป็นพื้นฐานเจอตัวครั้งแรก ตั้งแต่โค้ชแพมสอนนะคะมาสี่สาห้าปีเนี่ยไม่เคยให้เรียนเจอตัวพื้นฐานเลยมีครั้งนี้นะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้น แล้วก็มีโค้ชแพมโค้ชธนโรจน์รวมทั้งทีมงานนะคะ ช่วยเหลือเต็มที่ในเรื่องของ การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ และก็โค้ชแพมโค้ชโรจน์ค่ะ สอนเทคนิควิธีการนะคะ ที่จะเข้าทำกำไรในตลาดนี้นะคะ สอง วันเต็ม มีเวิร์กช็อปด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ก็คือปลายเดือนนี้ค่ะ ท่านสามารถลงทะเบียนได้เลยค่ะ ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ